ผู้ที่รับจ้างขนยาบ้านะครับ ซึ่งก็จับได้กว่าแสนเม็ดทีเดียวนะครับ โดยผู้ที่เป็นผู้ที่รับจ้างขนส่งยาบ้าเนี่ยนะครับ ก็สารภาพว่าส่งทั่วภาคอีสานนะครับ โดยมีการสกัดจับนะครับนำโดยพลตำรวจตรีวิญญู อำนวยสมบัติ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พันตำรวจเอกชัยยุทธ ธรรมสุนารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พันตำรวจเอกพงษ์พัฒน์ แจ้งหมื่นไวย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พันตำรวจเอกจรูญศักดิ์ ลำพุทธา ผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬนะครับ ร่วมกับทางตำรวจสภ.โสกก่าม แล้วก็ฝ่ายปกครองของจังหวัดบึงกาฬได้มีการเข้าสกัดจับขบวนการค้ายาเสพติดนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการรับจ้างขนยาเสพติดนะครับ แล้วก็มีการใช้รถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีเทา หมายเลขทะเบียน 1 นหนูชช้าง 5411 กรุงเทพมหานคร ขนส่งยาบ้านะครับจำนวน 1 กระสอบ มาโยนทิ้งไว้ข้างทางบริเวณถนนสาธารณะด้านทิศใต้ บ้านโนนสวนหม่อน หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ พร้อมทั้งมีการจับกุมนะครับ นายบรรเจิดนะครับ อายุ 43 ปีนะครับ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอวานรนิวาสนะครับ แล้วก็ได้จับกุมนายธนชัยนะครับ อายุ 24 ปีนะครับ ชาวอำเภอวานรนิวาสนะครับ แล้วก็นายตามนะครับ อายุ 16 ปีนะครับ เป็นชาวอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมด้วยของกลางก็คือยาบ้านะครับจำนวนอยู่ที่ประมาณ 128,000 เม็ดนะครับ โดยจากการสอบถามนะครับนายเจิดหรือว่านายบรรเจิดเนี่ยนะครับ ผู้ต้องหาที่ 1 ก็บอกว่ายอมรับว่ายาบ้าเนี่ยเป็นของตนจริงๆนะครับ ซึ่งตนก็ได้รับการว่าจ้างนะครับจากท้าวพร ซึ่งเป็นราษฎรในพื้นที่ของสปป.ลาวนะครับ ให้ไปรับยาบ้าตามจุดนัด ไปส่งต่อให้กับลูกค้าในหลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ บึงกาฬ อุดรธานี ตามที่ท้าวพร ซึ่งเป็นราษฎรของสปป.ลาวเนี่ยมีการว่าจ้างนะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ปีนี้นะปี 68 ที่ผ่านมาก็ได้รับค่าตอบแทนนะครับในการส่งยาบ้าเนี่ยเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการตรวจยึดยาบ้าไว้เป็นของกลางนะครับ เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาทั้ง 3 ราย มาขยายผลที่สภ.โสกก่าม แล้วก็ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด แล้วก็แจ้งสิทธิ์ข้อกล่าวหาให้กับนายบรรเจิดนะครับ นายธนชัย แล้วก็นายสุภกฤษนะครับ หรือว่าตามเนี่ยนะผู้ต้องหาที่ 1 ผู้ต้องหาที่ 2 แล้วก็ผู้ต้องหาที่ 3 นะครับ โอ้ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเยาวชนนะครับ อายุ 16 ปีด้วยนะครับ ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 นะครับ ก็คือยาบ้าเมทแอมเฟตามีนนะครับ โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายเป็นการกระทำเพื่อการค้า แล้วก็ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ความปลอดภัยของประชาชนโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาที่ 1 ผู้ต้องหาที่ 2 แล้วก็ผู้ต้องหาที่ 3 นะครับ ก็มีการให้การเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ โดยผู้ต้องหาที่ 1 เนี่ย นายเจิดเนี่ยนะครับ ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา นายธนชัยครับ ผู้ต้องหาที่ 2 แล้วก็นายสุภกฤษผู้ต้องหาที่ 3 เนี่ยให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับ จึงมีการควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง นำส่งพนักงานสอบสวน สภ.โสกก่าม ดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วก็ตามยึดทรัพย์ต่อไปนะครับ นี่เป็นการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเป็นส่วนที่มีความสำคัญเป็นส่วนหน้านะครับ ที่จะเวลามียาเสพติดเข้ามาเนี่ยก็จะเข้าพื้นที่บึงกาฬก่อนนะครับ ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนเนี่ยคุณผู้ฟังก็จะเห็นว่ามีการจับกุมยาเสพติดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการจับกุมที่ได้ตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับ ก็คือเขามีการรับจ้างนะครับในการส่งทั่วภาคอีสานเลยว่าอย่างนั้นนะครับนะก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ก็ต้องแจ้งให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยแหละครับ เป็นหูเป็นตาช่วยกันเนาะ ได้เบาะแสก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ได้เบาะแสมานะครับ เขาก็ไปดำเนินการนะครับ จนสามารถที่จะสามารถจับกุมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการปราบปรามยาเสพติดนะครับ
สกัดกั้นยาเสพติดครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับผม ก็ได้น้อยได้มาก ถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา